เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่มีคนพบเห็นกลุ่มคนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ขึ้นเรือในตอนกลางดึกที่ชายหาด แล้วอยู่ๆเรือทั้งลำก็หายวับไปกับตา เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ไปติดตามรับฟังกันได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าหลอน ก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่ากันในวันนี้ ขอให้เพื่อนๆ ได้โปรดกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ก็ไปฟังกันได้เลยครับ ในวันนี้ผมได้หยิบยกอีเมลฉบับหนึ่ง ซึ่งส่งมาจากคุณณัฐวุฒิ นำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน กับเรื่องที่มีชื่อว่า เรือส่งผี ตำนานวิญญาณคืนถิ่น เรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมด เกิดขึ้นเมื่อหลายปีมาแล้วครับ ตัวผมเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่บ้านก็ทำสวนยางพารา ตอนนี้ผมทำงานเป็นพนักงานแห่งหนึ่ง ในอำเภอทุ่งสง ส่วนภรรยาเป็นคนอำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ตอนนี้ภรรยาทำงานอยู่ที่ภูเก็ต ผมกับภรรยาคบกันมาได้สิบสองปี แล้วก็เพิ่งจะแต่งงานกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตอนนี้มีลูกชายหนึ่งคน ให้แม่ยายกับพ่อตาไปเลี้ยง เนื่องจากท่านมีแต่ลูกสาวและหลานสาว ยังไม่มีหลานชาย บ้านพ่อตาของผมนั้น อยู่ที่อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา บ้านพ่อตาเป็นบ้านไม้ บ้านแฝดทรงไทย บ้านหลังนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณปู่ ด้านหน้าติดถนนลาดยางมะตอย ด้านหลังบ้านจะติดอยู่กับทะเล มีสระน้ำสาธารณะกั้นอยู่สระหนึ่ง เวลาจะไปทะเล ก็เดินตามขอบสระน้ำสาธารณะนั้นไปสู่ทะเลนั่นแหละ เรื่องมันเกิดตรงนี้นี่เองครับ โดยปกติแล้วผมจะลงไปหาลูก เพื่อเอานมเอาของใช้เด็กไปให้ที่สงขลาเดือนละหนึ่งถึงสองครั้ง ทุกครั้งที่ลงไปหาลูกก็มักจะชอบเดินไปช้อนหมึกกล้วยริมทะเลตอนกลางคืน คืนที่เกิดเหตุการณ์ ตอนนั้นใกล้ช่วงทำบุญสารทเดือนสิบ วันนั้นผมก็ไปหาลูก ซื้อของมาให้ไปตามปกติ ประมาณสักห้าหกโมงเย็น ผมก็เล่นอยู่กับลูก เวลาผ่านไปทุ่มกว่าๆลูกก็หลับ แต่ตัวผมนั้นยังไม่ง่วง ก็เลยเดินลงไปช้อนหมึกริมทะเล เหมือนคืนก่อนๆ คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด น้ำทะเลก็เงียบ ปกติเดินกลางคืน หาหมึกหาปลาริมทะเลคนเดียว ก็เสียวสันหลังอยู่แล้ว ช่วงนี้ใกล้เทศกาลทำบุญเดือนสิบ ก็ได้ยินเสียงสุนัขเห่าหอนอยู่ไกลๆ คืนนั้นแปลก ผมหาปลาหาหมึกไม่ได้เลย เดินไปเกือบ สี่ห้า กิโล เห็นว่าเกือบสี่ทุ่มแล้ว จึงเดินกลับบ้านตามริมชายหาด เดินไปใกล้ถึงสระน้ำหลังบ้านพ่อตา ก็มองเห็นกลุ่มเงาดำๆอยู่กลุ่มหนึ่ง ลักษณะเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม อยู่ริมขอบสระน้ำเกือบยี่สิบเงา ด้วยความที่คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด และอีกอย่างหนึ่งผมไม่ใช่คนท้องที่ รู้จักคนในหมู่บ้านไม่ครบแน่นอน เพื่อความปลอดภัยก็เลยหรี่ไฟลง ให้ส่องเห็นแค่ทางเดิน ตอนนั้นก็คิดในใจว่าน่าจะมีเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้น หรือว่ามีใครมาทะเลาะวิวาท หรือยิงปืนกันริมสระน้ำ เดินเข้าใกล้เรื่อยๆ ก็ยิ่งกล้ากลัวๆ แต่ไม่ว่ายังไง ถ้าเกิดจะกลับบ้าน ก็ต้องเดินผ่านทางสระน้ำ พอเดินเข้าไปใกล้สระน้ำ ก็เริ่มเห็นกลุ่มคนเหล่านั้น ทยอยเดินลงจากขอบสระน้ำ ไปยังริมชายทะเล ตอนนั้นไม่เห็นหน้าใคร เนื่องจากมันมืด เห็นเพียงแค่เงา ต่างทยอยลงไปที่ริมทะเล ตอนนั้นผมเริ่มตกใจ คิดว่าอาจจะมีคนจมน้ำ จึงเปิดไฟที่คาดหัวให้สว่างขึ้น ระยะห่างของตัวผมกับคนเหล่านั้นไม่กี่ร้อยเมตร ยังคงมองเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ก็รีบตะโกนถามชาวบ้านเหล่านั้นไปว่า ใครจมน้ำหรือเปล่าครับ แต่ก็เงียบไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมา ก็เลยรีบเดินจ้ำเท้าให้เร็วขึ้น พร้อมตะโกนซ้ำๆไปว่า มีใครจมน้ำหรือเปล่า ใครจมน้ำ แต่ก็ยังคงเงียบ คิดในใจว่าคนเหล่านั้นคงอยู่เหนือลม จึงไม่ได้ยินเสียงของตัวผม จึงรีบสาวเท้าเดินเข้าไป เหลือระยะห่างไม่เกินสองร้อยเมตรเท่านั้น ตอนนั้นผมเห็นเป็นคนแน่ๆ เป็นกลุ่มไม่ต่ำกว่ายี่สิบคน มีทั้งผู้ชายผู้หญิงรวมไปถึงเด็ก จึงตะโกนสุดเสียงอีกว่า มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ สิ้นเสียงตะโกนของผม ก็ได้ยินเสียงคุยกันในคนกลุ่มนั้น แต่จับใจความไม่ได้เลย มีเสียงคล้ายภาษายาวี ภาษาเขมร ภาษาอะไรไม่รู้ งงไปหมด ตอนนั้นผมหยุดเดินอยู่กับที่ หยุดกึกแบบอัตโนมัติ ตัวเย็นขนลุกซู่ไปหมดทั้งตัว คิดว่ามันน่าจะมีอะไรแปลกๆแน่นอน ไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น ก็ได้ยินเสียงคนตอบกลับมาจากคนกลุ่มนั้นชัดถ้อยชัดคำว่า เขาจะกลับบ้านแล้ว เรือมารับแล้ว นั่นเรือมาแล้ว ผมได้แต่หยุดยืนดูอยู่กับที่ หันไปมองทางทะเล เห็นเป็นเรือแพ มีธงตรงกลางขนาดใหญ่อยู่ริมชายทะเล แล้วก็เริ่มเห็นคนกลุ่มนั้นขึ้นบนแพอย่างช้าๆ รู้สึกว่ามันช้ามากๆ พอคนสุดท้ายของกลุ่มก้าวขึ้นแพไปได้ ก็ยกมือตะโกนมาทางผมว่า ไปแล้วนะ ไปส่งเขาก่อน จบคำพูดนั้น แพนั้นทั้งแพรวมไปถึงกลุ่มคนทั้งหมดก็หายไป หายไปดื้อๆ ส่วนผมทำได้แค่เพียงรีบวิ่งสุดชีวิตกลับไปบ้านพ่อตา สวดมนต์แล้วรีบเข้านอนทันที เช้าวันต่อมาทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เจอ ก็นึกได้ว่า ย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นมาเที่ยวบ้านแฟนนี่แหละ มีอยู่ครั้งหนึ่งเผลอหลับอยู่ริมชายทะเล ตื่นขึ้นมาอีกทีก็มืดแล้ว รีบเดินกลับไปที่บ้าน พอถึงบ้านพ่อตาก็ดุเลย ท่านบอกว่า ตอนตะวันโพล้เพล้แบบนี้ห้ามนอนริมชายหาดเด็ดขาด เนื่องจากสมัยก่อน ตอนที่พ่อตายังหนุ่มๆนั้นยังมีสงคราม ไม่แน่ใจว่าสงครามตอนเวียดนามหรือกัมพูชาทำให้มีคนอพยพหนีสงครามทางเรือฝั่งอ่าวไทยมาเยอะมากๆ ทั้งที่ลอยเรือมาคอยน้ำมันคนไทยริมฝั่ง รวมมาถึงที่ลอยมาเป็นศพเกยชายฝั่งในหมู่บ้านสมัยนั้น พอใครพบศพลอยมาติดชายหาดตรงไหน ก็จะขุดหลุมฝังตรงนั้นเลย ท่านเล่าว่า ตอนที่ขุดสระน้ำสาธารณะ ก็ยังพบโครงกระดูกอีกหลายศพ และชาวอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา จะมีพิธีประจำปี ที่ทำกันเป็นงานประจำปีที่ยิ่งใหญ่ คือการทำบุญลอยแพขนาดใหญ่ลงทะเล เพื่อทำบุญให้กับคนที่ตายในทะเล แล้วก็พาดวงวิญญาณเหล่านั้นกลับบ้านของเขานั่นเอง เงาคนกลุ่มใหญ่ที่ผมได้พบเจอนั้น คงเดาไม่ยากว่าเป็นเงาของใคร เรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปแล้วนะครับ เมื่อชายหนุ่มได้เข้าใจว่า ผู้คนที่เขาเห็นในคืนนั้น คือวิญญาณผู้ล่วงลับจากสงคราม ที่ชาวบ้านในอำเภอสทิงพระทำบุญส่งวิญญาณกลับบ้านทุกๆปี ความประหลาดและความน่ากลัวในคืนนั้น ถูกแทนที่ด้วยความเคารพและความเข้าใจในประวัติศาสตร์และประเพณีท้องถิ่น เขารับรู้ถึงความสำคัญของประเพณีลอยแพและการทำบุญให้กับวิญญาณเหล่านั้น และตระหนักถึงความผูกพันระหว่างคนในปัจจุบัน กับวิญญาณที่คงอยู่ในพื้นที่ ขอขอบคุณเจ้าของเรื่อง เรือส่งผี ตำนานวิญญาณคืนถิ่น ขอให้ท่านผู้ฟังรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไร หรือที่บ้านใครมีความเชื่อแปลกๆแบบนี้ ก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ ฟังคลิปนี้จบแล้ว ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ กดแชร์ไปยังโซเชียลของคุณ เพื่อให้เพื่อนของคุณได้ฟังเรื่องนี้ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์เรื่องหลอนๆ อยากจะส่งมาแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ฟัง สามารถส่งมาได้ที่เมลของรายการ หรือแฟนเพจเรื่องเล่าหลอน โดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ